แต่หุ้นไทยที่ขึ้นมาเมื่อวานนี้ สามสิบ กว่าจุดเรากลับมายืนเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ได้นะคะ คุณกรรณ์มองว่าปัจจัยบวกที่ทำให้เราขึ้นมาได้แรงเป็นเพราะอะไรนะคะ เรื่องสงครามตะวันออกกลางคลี่คลาย หรือเรามีข่าวดีอื่น
ผมว่าตะวันออกกลางส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของเราครับที่ออกมาชุดใหญ่เลยเข้าใจว่าหนึ่งแสนกว่าล้านนะครับโฟกัสสี่สี่ภาคธุรกิจอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่ช่วยขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือการแถลงของพรรคร่วมอ่าตอนนี้ก็คือมีผู้กองธรรมนัสของกล้าธรรมออกมาแถลงว่ามั่นใจยังไงพรรคร่วมอยู่ครบไม่มีการอ่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนใจรัฐบาลไปต่อได้เสียงตอนนี้ยังมากกว่าสมัยลุงตู่เลยอ่าเขาพูดปลายประมาณนี้เพราะนั้นความเชื่อมั่นก็เลยรีบกลับมาผมคิดว่ายังประเด็นแรกเป็นเรื่องดีฮะแต่ประเด็นแรกก็ต้องรอดูครับเพราะผมดูในแง่ของรายละเอียดโครงการกระตุ้นเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ที่เขาบอกเนี่ยมันคือไซส์ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะถึงตรงนั้นไหมต้องต้องดูหน้างานกันอีกที